ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก็อยู่กับผมเช่นเคยเทียครั้งนี้กลับมาอยู่กับเกม World of Tank เกมรถถังแห่งสงครามนะผมนะ เลยจะเป็นเกม World of แป่งมะ แป่งคือถังน้ำอะ
น่าจะนะ
แป่งคือถังน้ำนะอารอนก็อยู่กับอารอนเช่นเคยนะในเกม World of Tank นี้เงอ
กูอยากตายกับมึงใช่ไหม
ทำไมวะ
ก็แต่งน้ำ
ก็รถถังก็แป่งน้ำไงรถถังกิ๊กก๊อก นี่มันจะเป็นรถถังแล้วจะเป็นรถถังบังแล้วมันจะเป็นรถถังบังคับวะเนี่ย มันเป็นรถ
พูดมากตกเหม็นเริ่มดีกว่า
เริ่มสดๆนะก็จะไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดคลิปเราถ่ายทำสดนะ นี่ขนาดคือ <laughs> นี่ขนาดเป็นคลิปที่เนเตอร์เป็นรายการสดนี่จะขนาดไหนวะ โอเคเช็คดูนะว่าโปรแกรมมันเนี่ยมันอัดอยู่หรือเปล่าโอเคก็ถือว่ามันยังอัดอยู่นะ
ไม่ได้อัดฮะเริ่มใหม่หมดเลยฮะ
อัดอยู่นะฮะ
Smasher สองคันฮะกูตายหาแน่
เสียแปดเยอะมากเลยฮะจังหวะนี้ฮะ
คุณเทียฮะ
ทำไมฮะ
Smasher ฮะนิวเคลียร์อเมริกาฮะ
นิวเคลียร์ตูไม่เล่นนะฮะ
มันไม่เล่นนะฮะนิวเคลียร์ฮะประมาณสัก5 คันฮะในฝั่งมันฮะ
นิวเคลียร์มันก็แรงเลยนะผมเคยลองแล้วนะ
ในเกมฝั่งเราไม่มีเลยนะฮะมีแค่สองคันนะ
โอ้เหี้ย แล้วนี่คือมาทำไมนะ อย่างน้อยแล้วก็มีนิวเคลียร์เบื้องต้นแล้ววะทีมเราอะแล้วมีถ่ายอยู่ข้างล่างโอ้เหี้ย อยากพังตรงนี้จังเลยอ่ะไม่น่าจะยิงเล่นนะ
มันพังได้นะ
ฮะ ไอ้รั้วเหี้ยเนี่ย
ดูนี่
ยังไง
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่
โอ้ลำดังเบ็ดด้วย
เจ็บด้วยสัตว์
รถถังเจ็บแล้วก็ไม่แตกโดนน้ำไปแล้วก็พัง อันนี้ก็รถถังเจ็บ
กระสุนล่วงเคาะหัวผู้การนะ
รถถังเจ็บได้ด้วยโอ้ว้าวแปลกจริงๆเลย ลงไปแล้วจะไม่เจ็บหรอวะ
ขาหักฮะ
รถถังมีขาด้วยนะก็มีแต่ล้อฮะ
อ๋อรถถังล้อเบี้ยว ล้อเบี้ยว
เพื่อนโดนยิงแล้วฮะเฮ้ย
Smasher สองอันนะฮะ
โอ้โอ้
หาย
โอ้แดงเสียกเลยเพื่อนผมไม่รอดนะฮะจังหวะนี้ฮะ
โอ้ยเบนซินกู ก็น่ะเบนซินอะ
โอ้ มันยิงได้ไงนะอ๋อ ลัดเคียวมันยิงไม่เข้าสวยหนีต่อ
มา เป็นซีนอะ
ก็เรียกว่าสายเหลี่ยมซิกในตำนานนะครับผมนะจังหวะนี้
เดี๋ยวผมส่งมาให้นะแปลว่าอะไรที่ผมพูดนะฮะ
แปลว่าอะไรนะฮะ
ถังน้ำมันว้าว
เร็วๆนะฮะเพื่อนบึ้มไปแล้วฮะหนึ่งคันฮะ
รู้แล้วฮะ
มึงโดนยิงมันจะตายนะฮะ
ถังแม่มัน ไป ไป
เอียงฮะ คันดูนะ
เป็นอีก
K1 K1 K1S นะฮะจังหวะนี้ฮะ
ตอนภาษาเยอรมันนะเป็นซีนแปลว่าถังน้ำมันนะ
คล้ายๆกับเบนซินปะ
เออนั่นแหละ
อ๋อ
แต่มันจะเป็นซีนเนอะ
โอ้ย
เออนั่นแหละ
โอ้ มันน่าเชิญมึงเลย
โอนาโดเตะหัวกูตาย
มันน่าเชิญมึงเลยอะ
อะไร
เมื่อกี้จะเปิดเชิญมึงอะก็ที ฮัลโหล
นะฮะ
จะจนมุมแล้วฮะ ฮัลโหลฮะจะจนมุมแล้วเพื่อนมึงอย่าตายนะ ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงจะมาสามตัวใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยใจเย็น มึงขอหันก่อนเฮ้ยขอหันก่อนมา เออจนมุมแล้วโอ้โอ้ โอ้อย่าอู้ โคตรแรงโคตรแรงเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยจะลาไทเกอร์แล้วโต จังหวะนี้ ใครฮะใครจะยิงก่อนฮะถ้ามึงยิงตัวว่าแป๊บเดียวตัวตายแน่ ระเบิดตานานะมึงเพิ่งมาพูดเหรอฮะ
จ้างแกเชนธรรมดา
ตั้งติดลบเลยแล้วก็แต่3,000 3,000ถ้วนนะฮะจังหวะนี้ฮะตังแตะ2 ล้านนะฮะผมนะจะเตะวะ อีกรอบมาฮะ รอบมาฮะเพื่อความชัยชนะของเราฮะ จังหวะนี้นะอารอน
ดูความก้าวหน้าของจักรวรรดิเยอรมันนะ
ผมไม่ยอมนะแต่
มันจะก้าวหน้าหรือถอยหลังวะ
ผมเป็นจักรวรรดิอังกฤษนะฮะ มาขับรถถังเยอรมันฮะขับไม่เป็นเลยฮะ
ขับไม่เป็นเดี๋ยวกูถีบวัวเก้าอี้เลยค่ะลาก รถถังกูเผาฝาเลยชิบหายไม่แค่1,300กว่าคันเองชิบหาย
เดี๋ยวคนดูด่าตัวว่าเอ้ยถ้าเป็นเกม World of Tanks นะตัวเป็นสัญชาติอังกฤษเนี่ยแล้วมาขับรถถังเยอรมันมันเป้มึงเหรอ
มันก็คุยกับชาติอังกฤษไอ้สัส
เออ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสัญชาตินะในเกมนี้จะเปลี่ยนจากเยอรมันเป็นทหารอเมริกาฮะ
ไม่ทำมาหาอเมริกานะเดี๋ยวกูจะดูหนึ่งหนึ่งมึงนะกูเก็บอเมริกาฮะ
จวยเยอรมันก็เยอรมันมาขับรถถังเยอรมันก็ได้ไทเกอร์แต่ชอบดี
กูนะมีสโลแกนนึงนะ
สแกนไง
กูชอบทุกอย่างเกี่ยวกับอเมริกาแต่กูไม่ชอบคนอเมริกา
อ๋อ ไม่ถ้าคนอเมริกาไงฮะ
โดยเฉพาะโทมัสโอกี้ไม่ชอบเลย
ทำไมฮะ
มันกูอยากเอาไฟมาเผามันทิ้งอ่ะ
อะไรวะเนี่ย นี่เรามา
เอาไปทวงอเมริกันแล้วมันกูอยากยังดีมาทวงมันมากเลย
ว่าคลิปนี้เราจะมาทำสงครามหรือว่าเราจะมาเกลียนฮะ
แล้วแต่ที่มึงสบายใจฮะ
จัดไปฮะ
รอบนอกรอบนะชวนกูแดกโดนัทนะฮะ
จะฟังก็เดี๋ยวฮิตเลอร์ใช่ไหมแล้วขอไม่พูดถึงก็แล้วกันเดี๋ยวติดเหลือง
โอ้
รถถังรีบไง นี่อะไรเนี่ย ไอ้ฟุตบอล
KB 1S
มันแน่เลย
ฟุตบอล
ฟุตบอลอ่ะที่ตัวเตะมึงไง
ปืนมันแรงนะเว้ย
ฮะ หายใจปืนแรงเหรอ
เบนซิน
ไหนอ่ะ
เบนซินแล้วแม่
นี่ถังน้ำมันน้ำมันรั่วน้ำมันรั่วไปน้ำมันรั่วไป
ไม่เข้า ไม่เบนซิน
น้ำมันรั่วไปเมืองไอเค1S ฟุตบอลเดี๋ยวตัวเตะมึงเป็นฟุตบอลเลย
ตามสุดใจมาตั้ง
ต้องตูนะต้องตูมีเพื่อนผมฮะเพื่อนผมมาแล้วฮะเพื่อนผมฮะต้องตูนะ
โอ้ รถถังดิฟนะฮะลาก่อย
โอเคมันตายแล้วฮะ แต่ตรงนู้นมีเพื่อนผมฮะตรงนู้นนะมีเพื่อนผมฮะ นะฮะ
ใช่ไหมจ๊ะ
ไทเกอร์หนึ่งฮะ ภาษาเยอรมันเรียกภาษาไทเกอร์ว่าอะไรนะฮะ
คือไอ
อ๋อแต่คนไทยอย่างผมเนี่ยเรียกว่าไทเกอร์นะฮะไทเกอร์ฮะ โอเคปิ้นไปแล้ว
ชื่อเต็มนะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะจำเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ยังไงฮะ
แพนเซอร์คอมสวัสดิสิก เอาปลุงหาไอ
ไม่ค่อยได้ยินเลยฮะขออีกทีฮะ
แพนเซอร์คอมสวัสดิไอ ช่างมันเถอะ
ดินผ่านแล้วฮะ
มาแล้วว้า
<laughs> ไม่โดนว่าวแดกตู ดีโหลดเร็วๆรถถังตู181ไว้ออก
ไฟเบนซิน
เรียบร้อยเดี้ยงเหลือ ไอ้โน่น
คุณเดียฮะ
โอ้เก็บ อะไรฮะ
แพนเซอร์คอมสวัสดิสิก เอาปลุงหาไอ
อ๋อจังหวะนี้ผมเจอเสือดำฮะ นี่ฮะ
ที่ไกด์
เสือดำฮะ เอา
แพนค่ะ
ถอยดีกว่า ห้ามเคลื่อนที่อย่าตามตัวด้วยเฮ้ยข้างหลังมาไงเนี่ย ยังมาแน่แน่ เตะตูดเพี้ยเพี้ยเลย โอ้ยอะไรกันแน่โอ้ยโอ้ งอ เดี๋ยวนะ
เสือขอมาดา
เดี๋ยวตัวเลือกอันเดียวอีกแล้วล่ะโอ้โห จะมาลุมตัวแล้วโอ้ย ดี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 เฮ้ยมึงอย่าลุมแน่จริงอย่าลุม
ถอยหลังไปกำลังสิวะ
แล้วถอยอยู่แล้วถอยยังไงโดนลุมขนาดนี้ยังก็ตายอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ถอยช้าด้วยอ่ะทำไงอ่ะยองตูดเฮ้ยอย่ามายุ่งกับตูดโตเอาไง เอาไง โอ้ ไทเกอร์โดน gangbang นะจังหวะนี้ฮะ จะรอดได้ไงฮะ
ว่าสงสัยแล้วต้องควรมีคิงไทเกอร์
สงสารรถถังไทเกอร์ผมหน่อยฮะไอ้พวกศัตรูเวรนะ
มันไม่สงสารมึงหรอกฮะ
มาทีละคัน
มันจะตกเกียนมึงฮะ
มาทีละคันก็ได้นะฮะ กี่นาทีแล้ววะไม่รู้
โอ้ยนิ้วกูฮะ
ทำไมฮะ
หักฮะ
ทำไม
ไม่ได้หักปกติล็อกด้วยฮะ
<laughs>
นิ้วกูอยากดีครบ
โอ้ ขอเป็นรอบสุดท้ายก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็แล้วกันนะมันจะจบไวไปวะ
15 นาที
คลิปนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีฮะตั้งชื่อว่า The Last Tiger เหรอฮะ
Double Dead Tiger ฮะ
แต่ผมนั้นอยากตั้งชื่อว่า The Last Tiger ซะมากกว่าฮะเพราะทุกรอบนะผมมันจะเหลือแค่คันเดียวฮะ จริงๆนะ
เยอรมันหน่อยฮะ
ใช่ไหมฮะ
ลองฮะ
เราไม่เป็นฮะ
ไม่ลองเดี๋ยวกูตบฮะ
ทำไมฮะ
คือรถถังเยอรมันแล้วลองเพลงชาติเยอรมันมันก็ต้องขึ้นในสัตว์
ตีตีเอ้ย เราไม่เป็นโว้ย ผมบอกแล้วว่าเราไม่เป็นนะ
เบนซิน กูได้ยินว่าเบนซินน่ะ
เบนซินน้ำมันรั่วโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้เฮีย กำลังเข้าจังหวะเพลงเลยเมื่อกี้นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเป็นละคันก็ได้เอ้ยใจเย็น
เบนซินน่ะ
โอ้เบนซินนั่นคือดีเซล สมัยก่อนมีดีเซลไหมเนี่ย สงครามโลกขนาดนี้
ไม่ขุดแปลว่าเจาะเกาะไม่เข้า
อ่าฮะ มันเดี๋ยวต้องเพียบเลยฮะเพื่อนไม่ไปลุมหน่อยฮะ เพื่อนก็มีตั้งเยอะแต่ไม่ไปลุมฮะ ปืนมันแรงเหรอฮะ
หายฮะ
ทำไมฮะ ยิง
แรงเนี่ยฮะ
ได้ไงวะ ยังยิงไม่ได้เลยมันติดรถไฟเด้อ
ได้
ใครก็ได้จะเอาของรถไฟตรงนี้ออกหน่อยฮะมันยิงไม่ได้ฮะ ใครก็ได้เริ่มไปขับหน่อยขับรถไฟที่เนี่ย เออ น่าจะมาเกลียนรถวัวแข็งจะมาเนี่ยวัวแป่ง ยิงยังไงเนี่ยมันมีมุมให้ตัวยิงบ้างไหมเนี่ยมึงก็บังอย่างเดียวเนาะจังหวะนี้ฮะ
โอ้ยติดเสารถไฟโอ้ย
รถไฟมันก็เป็นเกราะกำบังที่ดีนะฮะ แล้วใครมันเอากล่องพวกรถไฟมาจอดตรงนี้ฮะอยากรู้จริงๆเลยฮะ ทางรัฐบาลเหรอฮะ
คนฮะ
อ๋อจอดต้องแค่มะละกอครับผมนะจังหวะนี้ฮะ อุ้ยมันสอดจะไม่โดนหรอกฮะสุดสอยลองแค่ครับลาช็อตครับผมนะจังหวะนี้โอ้
รถถังว้า
ลาช็อตทำเมื่อกี้เนี่ย มีใครอีกปะ อ๋ออี อันนี้ฮะ เด่นเด่นฮะจังหวะนี้ฮะมันยังไม่รู้ตัวฮะ แอบก่อนฮะไอ้คันนี้นะฮะ มันใครมันสอยตูดอ่ะไอ้นี่มันใกล้ตายเลือดมันจะเหลือ18น้ำเป๊ะอะไร โอ้ยเนาะ ใจเย็นเลย ค่อยๆยิงค่อยๆคุยกัน โอเค
ไม่ อเมริกา
โอ้ เหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิก โหลดเร็วๆ ปืนเยี่ย กว่าจะโดน เร็วยายตัวต้องเสริมบัฟ เอาหนีไปแล้วเอาหนีเฉย
โลสเกต
หนีเฉยอ่ะ
ใจมันโลสเกตแต่ว่าไปกันเลยนะ
Let's go นะฮะสัญชาติอังกฤษต้องพูดว่า let's go นะฮะสัญชาติอังกฤษฮะ
ไปพักด้วยนะคนขี้เกียจ ตกหัวค่ำเดี๋ยวกูตกน้ำชาล่วงเลย
ทำไมฮะมันอร่อยฮะชอบกินน้ำชาฮะ
นี่ข่าวว่าเสกน้ำชานะคะ นี่ข่าวว่าเอาที่ชงน้ำชาใน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันแตกไปแล้ว เอ้ยบรรลุมันเลยฮะตื้อมันเลยฮะตื้อมันเลยฮะ ฮะจังหวะนี้ฮะ อีกคันหนึ่งมันหนีฮะเดี๋ยวผมจัดการให้ฮะ นิ่งทำไมแล้วมันนี่ก่อน จะไปไหนเอ้ย มันไม่นี่ นี่โดนไป ตายแล้วจ้าร้องหน่อย นั่นคือเอริกา อะไรอะ
เด็กชายอุ้ย
ทำไมวะ ดัดแปลงไง ว้าว ยินดีด้วยแต่วันนี้ตูว้าวว้าว ว้าว รับเปิดกล่องครับว้าวโอ้ตังว้าวว้าว อันนี้อะไรว้าว อ๋ออัปเกรดรถถังฮะ จังหวะนี้ อัปเกรดได้อีกแล้วดีจริงเลยอัปเกรดเกาะก็แล้วกันนะ อันนี้หน่อยก็ได้โอเคดีดีดีจัดไป คลิปเราจะไปเปลี่ยนกันนี้ก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเกียร์ใช้ได้เลยนะ <laughs> หมดตอนในคลิปนี้จะไม่แตกคำว่านะฮะนะฮะนะฮะทั้งคลิปเลยเนี่ยจริงๆ <laughs> เสียเวอร์ได้แสบตูดใช้ได้เลยนะเนี่ย จริงๆ ยังไงฮะ อ๋อโอเคผมกับไอรอนเนี่ยขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนะ โอเคจบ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 